ต่อไปนะครับคนที่ 2 ของหน่วย order นะครับปรากฏมาตั้งแต่เล่มแรกๆเลยนะครับก็คือนางุโมะนั่นเองโอเคครับทุกคนก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหาทั้งหมดต้องบอกไว้ก่อนว่าเนื้อหาทั้งหมดในตอนนี้ก็คือมี spoil เนื้อหาในมังงะนะครับใครที่ดูอนิเมะอยู่แล้วยังไม่อยากถูก spoil นะครับก็เชิญข้ามไปก่อนได้เลย บอกเลยว่านางุโมะเนี่ยเป็นขวัญใจสาวๆมากๆเลยนะครับในเรื่อง sakamotodays โดยครอบครัวของนางุโมะนะครับเป็นตระกูลที่เกี่ยวกับ spy นะครับโดยช่วงแรกนะครับที่เขาเข้าไปอยู่ในโรงเรียนนักฆ่านะครับเขาไม่ได้อยู่ในแผนกลอบสังหารนะครับแต่เขาอยู่ในแผนกข่าวกรองนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในแผนกลอบสังหารนะครับโดยเขาเห็นว่าแผนกลอบสังหารเนี่ยมันน่าสนุกกว่าแผนกข่าวกรองแค่นั้นเลยครับเขาก็เลยย้ายมาอยู่แผนกลอบสังหารนะครับโดยนางุโมะนะครับเป็นเพื่อนนักฆ่านะครับรุ่นเดียวกับสากาโมโตะนะครับโดยนางุโมะนะครับเป็น1ใน3นะครับ top three ของรุ่นนะครับ top three ของรุ่นนะครับจะมีสากาโมโตะ จะมีนางุโมะแล้วก็จะมีชิองนะครับ3คนที่เป็นแบบ top three ของรุ่นครับนักฆ่าสังหารที่เก่งมากๆนะครับในรุ่นนั้น อาวุธที่นางุโมะใช้นะครับจะเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์เคยเห็นเครื่องมืออเนกประสงค์ว่าที่มันจะเป็นแบบเหมือนพวงกุญแจแล้วก็สามารถแยกออกมามีไขควงมีสว่านมีมีดมีกรรไกรตัดเล็บมีอะไรนั่นแหละครับคืออาวุธของนางุโมะแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นครับแต่มันจะเป็นเวอร์ชันแบบขยายใหญ่ คือแม่งจะใหญ่มากๆนะครับโดยเครื่องมือที่นางุโมะใช้เนี่ยจะใช้ได้ทั้งหมด 6 รูปแบบนะครับโดยนางุโมะเนี่ยเขาเบื่อที่จะใช้วิธีการในการฆ่าแบบเดิมๆนะครับเขาเลยใช้อาวุธลอบสังหารอันนี้ทำให้เขาเนี่ยไม่เบื่อในการลอบสังหารในแต่ละครั้งนะครับเพราะเขาจะมีอาวุธให้สับเปลี่ยนตลอด 6 ชิ้นเสมอ แล้วเวลาในการต่อสู้นะครับเพื่อไม่ให้เขาเบื่อนะครับเขาจะไม่ได้เลือกใช้อาวุธเองนะครับพอเขากางอาวุธออกมา 6 อย่างใช่ป่ะมันเป็นพวงกุญแจอเนกประสงค์เขาจะทอยลูกเต๋าครับแล้วเขาก็จะดูว่าได้ลูกเต๋าเบอร์ไหนเขาก็จะใช้ อาวุธเบอร์นั้นในการลอบสังหารครั้งนั้นนะครับเป็นคนขี้เบื่อและสนุกน่าดูเลยครับนางุโมะและนอกจากเขามีทักษะในการใช้อาวุธที่หลากหลายนะครับทักษะที่โดดเด่นของเขามากๆเลยก็คือทักษะปลอมตัวนั่นเองเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในตระกูล spy ครับเทคนิคการปลอมตัวของเขาถือว่าชั้นเลิศและไร้ที่ติมากๆเลยนะครับหน้าที่ของนางุโมะในหน่วย The Order ครับเขาเป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่คอยกวาดล้างนะครับผู้ที่กระทำความผิดในสมาพันธ์นะครับโดยนางุโมะนะครับมีลักษณะเด่นที่ชิองเคยพูดเอาไว้นะครับว่าเขาเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็คล่องแคล่วไปซะหมดเลยนะครับทำให้เขามีอาวุธที่หลากหลายในการใช้นะครับเพราะเขาเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็คล่องแคล่วไปหมด